สบายดีสบายดี เอฟ ซี กันอีกครั้งอีกที่เนาะ อ่าต่อจากคลิปที่แล้ว อี พี ที่แล้วมา พวกเราได้ อนามัยทางขึ้นทุกคน ได้อนามัยทางขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ มาบัดนี้เราก็จะได้มาอนามัย ทาง ที่เราจะได้ลงไปเที่ยวชม เฮือนดังเดิมของเขาเจ้าเนาะ บ้านเฮือนดังเดิมของเขาเจ้า อืมเนาะใบไม้อ่ะมันร่น อืมเราเริ่มปัดไปเลยแหละติ๊ก เริ่มปัดไปเลย เออบ่ให้ลูกบ่ให้ คนแกล้งไว้ แกล้งแกล้งไว้ลูก มามาเมนกเกียมา มา เกียได้ข้อนำเลย ไป วัดเลย ป้าโถใบไม้ กดไว้ลูก กดไว้ กดดีๆ <laughs> ผู้กวดเรากวดบัดอัน ลมเราฮัดลงมาติ๊กติ๊กเขาก็คานโอ้เนาะติ๊กเนาะ ไปเต็กขี้อันไหมไป ไปลูก ทุกคนเอ้ย ยันอัน ล้มทุกคนเอ้ย พากันกวาดไปกวาดมาเบิ่งลมแห้งมา ยานเนาะหัดได้กวาดมาน้อยเดียวนึง สาวนกกะหัน สาวติ๊กเคี้ยวห้าบุญรอดออกไปหุ่นแหละ ป้าบุญนำอยู่หุ่นกะเอิ้นเศร้าบ่ได้ยินนำเสียงลมซ้ำนะ อืม ลมฟ้าห้องก็ปานนั้น อือ ยานทุกคนเอ้ย ยานกกไม้ยั่งเนาะ สติกกำลัง อุ้มลูกย่างออกไป ทุกเฮาก็มุงบ่ทันแล้วซับ มุงบ่แล้วซับ เออ ยาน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  อ้าว มันออกมาฮีแล้วคือว่ามิดอิมซิม คือว่ามิดจีรี่ปะเนี่ยออกมาฮีแล้ววะ เมื่อกี้ป๊อดโถ ลมอยู่หุ่น เป็นตะยานโอ้ กระสันเฮาก็อันกวาดกลางบานสติ๊กนี่ก่อนเอาเนาะ เฮาหาเบิ่งลมบึดนึงแล้วเฮากวาดกลางบานสติ๊กเนาะ เอาจังซั่นเลยเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวพบกันตอนต่อไปเนาะ เอาโอเคเนาะทุกคนเนาะ หลังจากที่ ลมฝนเศร้าแล้วเนาะ ฝนนั้นก็ บ่ตกดอกทุกคนเอ้ย มีแต่ลมเนาะ พากันเมียน ลุ่มหุ่นเมียนเฮือนสติ๊กเมียนเฮือนอัน นั้นแล้วๆเนาะ ก็ ส่ง อากับว่าเอื้อยพาเพิ่นก็ ขึ้นมาพี่แหละทุกคนเอ้ย พากันขึ้นมาอัน กวดขาขาอยู่ กันกวดมาแล้วฮะ อ่าลมเป็นตาขี้ยานตาขี้ยานก็ ผู้เจ้าเฮ็ดหยัง <laughs> ลักมาเด้โน ลักมายันบุญรอดโอ้ เด้อเอ้ยนกไปอัน แป้งอันนี้ก่อน ผู้เจ้าเฮ็ดหยัง
แล้วเนาะอันนี้พื้นนั่นเนาะ
ฟืนเออหากันซอกเอาฟืนหอม เอาใบตองออกก่อน ปาดโห หนักคักเด้อใบตองน่ะ เมียนทางนี้ก็เด้อ นี่ให้กันหาฟืนไปหอมโน บักคักๆเออดีนะดุนนึงนะ กำลังซักนะ นี่ นะ บัดหน้าเฮาก็มาแบกอ้าว อ้ายอ้าย เฮ้ย เดี๋ยวอันนี้ อืมได้ฟืนอีกอันนึงแล้ว น่าสติ๊กนี่ได้กำไรเนาะ ได้ฟืน
เลยเนาะ
ฮะ
ตองบนตองหันออกไป
เออเอาใบตองออก เออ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 นกไปเอาฮะออกฮะ ว่า <laughs> ตื่นโอ้ คิดว่าแม่นยังอันนี้ บัดเฮาลงมาแล้วเฮาเอาเนาะอย่าลืมเด้อ จะเอตุบเมเท่ามี งามเนาะ เฮ้ยทุกคนเอ้ย มากวาดอยู่นี่ฮะ กับติกกับน้องมุกก่อนเนาะ
เออช่วย ว่า
อืมเมื่อยเนาะ
อืมไม่
เบิ่งไอ้นกที่ไปเอาขาตัดอันนี้ออก เด้อ เบิ่งเด้อไปเด้อเด้อ พาเฮาเขาดีโพด พาเฮา มันเขาดีโพดมันเขาดีโพด เด้อแม่นกไปแด้ เด้อ เออ อ่ะ แม่นกวัดนี่ฮะ โอ้ มันล่มวังกี้เนี่ยเนาะใบไม้ล่นมาไล่นะ ว้าย เมื่อยบ่ อดทนสู้ๆมอยอีซอดแล้ว มื้อแรงกินน้ำโคกแซ่บๆเนาะ ฝนตกว่ะ
ตัวเขาสิ เอออ๋อ อืมดอกอย่างมันน้องมันจะไป
อืม ไป
จะไปทำมันก็เด้อ
เออเบิ่ง ให้กันกวดไปหาเด้อมีนกไปอันแล่นลงไปอัน เอาอันหาอันนั้นขึ้นไว้บนนึงเลยแค่แล่นขึ้นมาหาเด้อ ไปบนนึงเด้อ
เฝ้าตรงไหน อ๋อมาไปแล้วที่ที่ที่
ทุกคน กว่าฮจี มาฮอดเนาะ อ่า ลูกมุกกับชาวติ๊กก็ กวาดขึ้นมา เรียบร้อย เฮ้ยเก่ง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  ฮ่า ป้าโถ ลมวังกีนะ อันนี้คาดเลย แต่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  คาดแล้ว ได้มาแปลงมั่ง เออ ลมวังกี้ หากันแล่นนี่ เตอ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  อ่ะ จากนั้นเลยเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้สาวนกกับ อ่าสติ๊กแล้วก็ ลูกมกก็จะได้ ขออนุญาต จบคลิปกันไปเท่านี้ก่อนทุกคนเอ่ย เพราะว่ามันเมื่อยไหล อ่ะเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะเฉพาะคลิปนี้สาวนกขอกล่าวคำว่า สบายดีบ๊ายบาย